เรื่องกำไม้ไผ่ ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่เชียงใหม่ มีชายชราคนหนึ่ง เขามีลูกชายสามคน แต่พ่อไม่ค่อยมีความสุขนัก เพราะลูกชายทั้งสามมักทะเลาะกันอยู่เสมอ วันหนึ่ง ชายชราจึงบอกลูกๆว่า จงเอากำไม้มาให้พ่อหน่อย ลูกชายทั้งสามจึงสั่งให้ผู้ช่วยในบ้านไปเก็บไม้ไผ่จากกอไผ่ใกล้ๆ ไม่นาน ผู้ช่วยก็กลับมาพร้อมกำไม้ไผ่ที่ถูกมัดไว้เชือก ชายชราจึงเรียกลูกๆมาหาและพูดว่า นี่คือกำไม้ไผ่ที่อยู่ตรงหน้าพวกเจ้า ลองหักมันดูสิ ลูกชายทั้งสามพยายามหักกำไม้ แต่ก็ทำไม่สำเร็จ จากนั้นพ่อจึงพูดว่า จงแกะเชือกออก แล้วหยิบไม้ทีละท่อน มาหักมันทีละท่อน ลูกชายแต่ละคนจึงหยิบไม้ไผ่มาคนละท่อน และก็สามารถหักได้อย่างง่ายดาย พ่อจึงมองหน้าลูกชายทั้งสามแล้วพูดว่า จงจำบทเรียนนี้ไว้เถิดลูกเอ้ย อย่าได้ทะเลาะกันเลย จงอยู่รวมกันอย่างสามัคคี แล้วพวกเจ้าจะมีความสุขและเข้มแข็ง เพราะเมื่อเราสามัคคี เราจะยืนหยัดได้ แต่ถ้าแตกแยก เราจะล้มลง ลูกชายทั้งสามจึงจดจำคำสอนนั้นได้ และนับแต่นั้นมาก็อยู่ร่วมกันอย่างสามัคคี คอยช่วยเหลือกันและกัน และใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในหมู่บ้านเล็กๆ ของพวกเขา จนวาระสุดท้ายของชีวิต คุณได้ข้อคิดอะไรจากนิทานนี้ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ถ้าคุณชอบนิทานนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า